สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการชำหน่อดาวล้อมเดือนกันนะคะ จะเห็นว่าต้นดาวล้อมเดือนนะคะเขาคือมีลักษณะพิเศษก็คือว่าต้นแม่ของเขานะคะ ออกลูกออกหน่อเต็มนะคะ เราจึงต้องทำการย้ายกระถางให้เขานะคะ เพื่อให้ต้นของเขาเจริญเติบโตต่อไปได้นะคะ วัสดุที่เตรียมนะคะก็คือต้องมีกระถางขนาดเล็กนะคะรองด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการ ใส่ดินนะคะ แคคตัสสำเร็จรูปนะคะ ไปประมาณค่อนกระถางนะคะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เติมในส่วนของสตาร์เคิลจีนะคะ เพื่อกำจัดเพลี้ยหอยแล้วก็แมลงนะคะ ทำการเกลี่ยนะคะ ให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ ก็ เลือก หน่อดาวล้อมเดือนนะคะ ที่มีรากแล้วนะคะ จะเห็นว่าพอเราดึงออกมานะคะ เขาก็มีรากนะคะ แล้วก็มีลูกน้อยนะคะ เราก็ย้ายลงกระถางนะคะ โดยวาง ในส่วนของ ตรงกลางนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการ เติมดินนะคะ ปลูกของเรานะคะ ค่อยๆเติมนะคะ ให้รอบกระถาง หลังจากนั้นนะคะ พอเรา เติมดินแคคตัสจนเกือบเต็มกระถางนะคะ ให้โรยหน้านะคะ ด้วยดินญี่ปุ่นนะคะ เพื่อเป็นการรักษาความชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นไม้นะคะ สามารถค้ำอยู่กับกระถางได้ดีนะคะ เราค่อยๆโรย ให้ทั่วนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าอันนี้นะคะ ก็ได้ต้นดาวล้อมเดือนนะคะ ที่มีการ ชำลงกระถางแล้วนะคะ ก็สามารถปลูกเพื่อขยายพันธุ์ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์อ๋อนะคะ จะพามาเพาะเมล็ดเอสโตไฟตัมกันนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือมีกระถางเพาะเมล็ดนะคะ ซึ่ง รองด้วย ดินญี่ปุ่นนะคะไซส์ขนาดใหญ่นะคะ หลังจากนั้นก็คือมีการเติมด้วยดินปลูกแคคตัสลงไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเติมดินปลูกแคคตัสแล้วนะคะ เราก็จะต้องเติมในส่วนของพีทมอสนะคะ เพื่อให้เมล็ดเขาเนี่ยงอกได้ค่อนข้างดีนะคะ ค่อยๆเติมไปนะคะ พอเราเติมในส่วนของพีทมอสไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เติม ในส่วนของ ออสโมโคสเข้าไปเพิ่มนะคะ เพื่อให้เมล็ดของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ด้วยดีนะคะ คลุกเคล้าให้เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการโรยด้วยสตาร์เคิลจีนะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะคะ ในการป้องกันแมลงนะคะ แล้วก็ เหมาะสมในการเพาะเมล็ดนะคะ เราก็พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการโรยนะคะด้วยเมล็ดนะคะ เอสโตไฟตัม จะเห็นว่าเมล็ดเอสโตไฟตัมอันนี้นะ เป็นเมล็ดด่างนะคะ ก็ทำการที่จะโรยไปทั่วๆนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าพอเราโรยเมล็ดไปแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการฉีดนะคะ ยากันรานะคะ ซึ่งอาจารย์ออกก็เลือกใช้ยากันราที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะ อันนี้เป็นน้ำนะคะของ Golden Flower นะคะ ป้องกันเชื้อรานะคะ เราผสมน้ำนะคะ ในอัตราส่วนนะคะ 2.5 นะคะ มิลลิลิตรนะคะ ต่อน้ำ1ลิตร ทำการฉีดสเปรย์ให้ทั่วนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อราที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเพาะเมล็ดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ปิดด้วยฝานะคะ อันนี้เป็นฝาในระบบปิดนะคะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นขั้นตอนนะคะ การเพาะเมล็ดเอสโตไฟตัมนะคะ ซึ่งจะให้ดูในส่วนของ ลูกนะคะ เอสโตไฟตัม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมากราฟแอสโตไฟตัมนะคะ ด้วยตอเปเรสเกียค่ะ จะเห็นว่าตอเปเรสเกียนั้นมีลำต้นที่ค่อนข้างนะคะ ตรงนะคะ แต่มีหนามที่ค่อนข้างแหลมคมนะคะ สามารถใช้กราฟนะคะ ส่วนของลำต้นอ่อนที่มีขนาดเล็กตั้งแต่ 2 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ถึงหน่อที่มีขนาดใหญ่นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ก็คือจะต้องมีในส่วนของฟอร์เซปในการคีบประคองลำต้นนะคะ ต่อมานะคะ เราทำการนะคะ ตัดนะคะส่วนของตอเปเรสเกียนะคะ นับจากส่วนบนมาถึง ใบที่2ที่3นะคะ ตัดออกมานะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของลำต้นตรงกลางนะคะ จะเห็นในส่วนของท่อลำเลียงนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ เราก็ทำการ เอาส่วนของต้นอ่อนนะคะเอสโตไฟตัมนะคะ โดยใช้มีดนะคะ ตัดนะคะรากออกไปนะคะ ดังนี้นะคะ ก็จะเห็นในส่วนของลำต้นนะคะ ที่มีท่อลำเลียงนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ พอเราเห็นท่อลำเลียงแล้วนะคะ เราทำการนะคะ ใช้ใบของเปเรสเกียนะคะ ที่เราตัดทิ้งออกไปนะคะ ซึ่งมันจะมีน้ำยางเหนียวๆอยู่นะคะ ทำการทานะคะ ในส่วนของ ต้นอ่อนนะคะ บีบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการใช้ฟอร์เซปเนี้ย คีบในส่วนของต้นอ่อนนะคะเปเรสเกียนะคะ ไปวางนะคะไว้บน นะคะตอนะคะ หลังจากที่เราทำการกราฟนะคะต้นอ่อนแอสโตไฟตัมนะคะบนตอเปเรสเกียแล้วนะคะ เราก็จะทำการนะคะครอบนะคะด้วยถุงซิปล็อกนะคะ เพื่อป้องกันลมนะคะแล้วก็ฝนนะคะที่จะ ทำลายต้นอ่อนในระยะแรกๆเนี่ยเขาไม่ต้องการโดนแดดหรือฝนนะคะ เราก็ทำการครอบด้วยถุงซิปล็อกนะคะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการนะคะ ทริคของการทำให้ต้นอ่อนนะคะ ติดกับตอเปเรสเกียเนี่ยเราใช้ใบของเขาเนี่ยนะคะ ตัดออกนะคะ เราจะเห็นลักษณะที่มันมีน้ำยางนะคะ เราใช้ส่วนนี้นะคะ ถือเป็นกาวนะคะ ในการที่จะ เชื่อมระหว่างต้นอ่อนนะคะ กับตอเปเรสเกียให้ ชิดกันนะคะ แล้วก็แนบสนิทกันได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นทริคชนิดหนึ่งในการกราฟต่อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอ7ถึง10 วันนะคะ มาดูกันว่าเจ้าต้นอ่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันติดนะคะ ก็จะเจริญเติบโตได้ดี แต่ถ้าไม่ติดนะคะ มันก็จะฝ่อไปในที่สุดนะคะ